อันนี้ขยายกวนไปตามเรื่อง ถ่ายวิดีโอออกอากาศ โอ้ย ซ่อนเสียงของท่านผู้ชม <laughs> คนอีหยังมาเสียงไห้ ม่วนไห้ม่วนขาด <laughs> ม่วนไห้ม่วนขาดก็หมายถึงเสียงดีนะคะท่านผู้ชม <laughs> ภาษาอีสานจะเรียกม่วนไห้ม่วนขาด เกี่ยวกันหยังวะ ม่วนไห้ม่วนขาด หมายถึงม่วนคักม่วนแน่นะท่านผู้ชม <laughs> แปลเป็นภาษาไทยเลยพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาอีกแล้วพี่น้อง มันอยากตื่นแต่เช้า กูสิพาไปเฮ็ดงานมึงกันนะ ตานี่ <laughs> ตื่นแต่ตี 4 พุ้นแหม ตื่นมาหาพ่อหาแม่มึงบ่ ซั่นน่ะ มึงอยากลองกับกู แต่เดี๋ยวกูสิจัดให้ พามาเฮ็ดงานแต่เช้า สิมองเห็นบ่เนี่ย <laughs> เมื่อวานนี้เรากลับบ้านดึกนะพี่น้อง เราจะทำงานจนกว่าสายตาเราจะแหย่รูเข็มไม่ได้นะคะท่านผู้ชม มันสิมีลิมิตของมันนะท่านผู้ชมเนอะ ลิมิตก็หมายถึงกำหนดกฎการระวางประมาณ <laughs> ลิมิตก็หมายถึงขั้นตอนที่ว่า สิบอกว่าไงท่านผู้ชม ลิมิต คือมันฮอดหม่องนี้ มันก็คือสิฮอดหม่องนี้นะ มันลิมิตไว้แล้วนะพี่น้องเด้อ บ่รู้เรื่อง เว้าบ่รู้เรื่อง <laughs> บางครั้งภาษาอังกฤษเฮาแปลบ่ได้เด้อพี่น้อง เฮาฮู้อยู่ว่าเขาเจ้าเว้าหยัง แต่ว่าเฮาแปลบ่ได้ เนี่ย เฮาฮู้ความหมายแต่เฮาแปลบ่ได้ก็มี บางครั้งเฮาก็อีเดาเด้อพี่น้องเด้อ ฟังลูกค้าอีเดาเอา สิมาเอาออกสู่คำมันเป็นไปบ่ได้ดอก ต้องตั้งจุดยืนว่าเฮากำลังคุยกับลูกค้าว่าอีหยังกันนะ เฮากำลังคุยกับเขาในเรื่องอีหยัง หัวข้ออีหยัง สิเฮาไปจับเอาสู่คำสู่คำมันเป็นไปบ่ได้พี่น้อง มันเฮ็ดบ่ได้ดอก สมองมันบ่ได้รับถึงขนาดนั้น เฮาฟังลูกค้าออกก็ถือว่าใช้ได้เด้อท่านผู้ชม บ่ต้องไปย้านดอกภาษาซื่อๆ เขาบ่เอาตำรวจมาจับดอก อันนี้เจอแจ็คเก็ตตัวนี้ก็ประมาณ เปลี่ยน 10 30 เหรียญนะพี่น้อง คันแม่นเฮาก็ถิ่มแล้วล่ะ เจ้าว่าบ่ คันแม่นเฮาก็ถิ่มแล้วล่ะ มันมีคุณค่าทางจิตใจเด้อพี่น้อง อย่างเช่นว่าผัวซื้อให้ ลูกซื้อให้จั่งซี้ แพงปานใดก็ต้องเก็บไว้ เน่าปานใดก็ต้องเก็บไว้ท่านผู้ชม เป็นจั่งซั้น บ่บาด เอามาสิบ่เห็นเลยนี่พี่น้อง ลายอำอายเลย พุ้น เห็นพุ้น จั่งสิเอาไปได้ คักบ่เจ้าว่า <laughs> อย่างนี้เขาเรียกสายตายาวนะคะท่านผู้ชม <laughs> โอ้ย อายจัง มันก็สิลิบๆ แล้วพี่น้อง มันเป็นเสื้อขนเนาะ ก็สิส่วนขึ้นมาได้บาดนี้ เราก็จะมีตัวช่วยนะคะท่านผู้ชมนะ ตัวช่วยเรานี่แหละ นี่แหละตัวช่วยเรา กินเข้าไปใต้ซิปแล้วก็ถากๆ เอาบัดนี้ เอ้ย อยากพากเลย ฝีมือท่านผู้ชม นี่แหละเขาเอิ้นว่าโตซอยแล้วพี่น้องเนาะ หรือสิเอาลงจักรมันสิก็ได้ มองบ่เห็นแล้วท่านผู้ชม มันจะเอามือเหยียดออกนะพี่น้อง มือเนี่ยโป้เนี่ยสิเนี่ยเหยียดออก มันตึงๆ มันจะมาตัดผ้า มัน คันสิตัดให้มันตัดซิปท่านผู้ชม เพราะว่าเราจะเปลี่ยนซิปใหม่นะคะท่านผู้ชมนะ เนี่ยมันก็ได้ฮูมันแล้วบัดนี้ ได้ฮูแล้วเขาก็ดึงก็ได้นะพี่น้อง ผู้ใดถนัดดึงก็ดึงเอา อยากสิบอกว่าเปิดร้านได้ 2 มื้อแล้ว ได้ค่าเครื่องบินคืนแล้วท่านผู้ชม <laughs> อีกอาทิตย์หนึ่งก็สิได้ค่าท่องเที่ยวแล้วพี่น้อง <laughs> ลูกค้า โอ้ย กำลังหลั่งเข้าพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดดอก สีแตกดอกแนวกินนะ สิกินแฮมเบอร์เกอร์ ฮอทดอกก็ดอก กินง่ายๆ เอา ว่าเราจะเก็บทุกเม็ดนั่นแหละปีนี้ งานแต่งก็จะเข้ามาแล้วพี่น้อง ก็จะสิแต่งใส่ใบไม้ร่วงนี่นะพี่น้องเด้อ หลายคักนะ โทรมา มี appointment แล้ว แล้วก็งานโรงเรียน เด็กน้อยสิกลับไปโรงเรียนก็มีงานนะพี่น้องเด้อ เริ่มแล้ว เดือนหน้านี่ล่ะ September นี่ล่ะ สิ้นเดือน September ปีนี้สิมาไวแหน่จักหน่อยเขาว่า ซุปีเอา October มันก็หนาวแล้วเนาะ เด็กน้อยสิมาใส่ชุดไปถ่ายรูปจั่งใด ที่ว่าบ่ฮู้ว่า fall มันนี่สิเดือนใด ใบไม้เหลืองๆ หรือจะใช้ที่คีบนี่ก็ได้นะคะพี่น้อง ที่เลาะนะ เด็กเลาะนี่ส่วนเข้าไปพี่น้อง ส่วนเข้าไปแล้วก็แต๊กๆๆ ไปเลยนี่ก็ได้นะพี่น้องเด้อ หม่องใดที่มันย่ำหนาๆ เนี่ยมันก็เอาบ่ไปคือว่า คือช่วงนี้คือสิบ่ได้พ้อไสเด้อพี่น้อง เฮาสิบ่ไปไสเด้อ เสาร์อาทิตย์เฮาก็บ่ได้ขายของแล้ว เฮาสิเซาขายของแล้ว เอางานไว้ก่อนพี่น้อง บ่ได้ไปแล้ว บ่มีเวลาย่างกงย่างไก่แล้ว สิมาหึมๆ ช่วงเดียวนี่ล่ะ คันเอาทันก็ทัน พวกน้อยๆ นี่ก็สิบ่เอาดอก เหลี่ยมตา <laughs> ดูถูก <laughs> บ่ตายนำเหลี่ยมตานั่นล่ะ <laughs> ส่วนมากก็พวกหอบผ้าแล่นน่ะพี่น้อง ฟ้าว ไอ้พวก อิหยังเขาเอิ้น last minute น่ะ มามื้อนี้อยากเอา 2-3 มื้อน่ะ มาบัดนี้ มามื้อนี้อยากรับมื้ออื่นมื้อฮื้อจั่งซี้น่ะ อ๋อ มันไปปลายหน้าเลยมันจะเนาะ บ่รับ บ่รับ เฮ็ดให้บ่ได้ดอก อาทิตย์หน้าเฮ็ดให้บ่ได้ ต้อง อย่างน้อยก็ต้อง 2 อาทิตย์ จ่ายค่าเร่งด่วนพร้อม 2 อาทิตย์ เพราะว่าคันมันหลายๆ เราก็สิเอาไปเป็นเดือนเลย ผู้ใดท่าได้ก็ท่า ผู้ใดบ่ท่าได้ก็ไปหม้องอื่น มันบ่มีหม้องเฮ็ดได้แล้วพี่น้อง ช่วงนี้มันงานหลายสุร้านนะ เราก็สิเอามาเฮ็ดบ้านซุมื้อนี่ล่ะ มึงตื่นแต่เช้าบ่ กูสิพามึงเฮ็ดงานเบิ่งซั้นดอก <laughs> มันก็เป็นเวลาของอิตาลีอยู่เนาะที่เราไป <laughs> เมื่อวานไปหาเด็กน้อย พ่อเขาว่า <laughs> อัน ยายเจ้าตื่นไปไหน เจ้าตื่นว่าซั่น เจ้าตื่นจักโมงวะล่ะ ตื่นตี 3 คือกันกับข้อยเลย เพิ่นว่า <laughs> บอกกับบักดานะ คือกันกับข้อยเลย ตื่นมาหยังแต่เช้าแท้ว่า กำลัง เพิ่นว่ากำลังสิเป็นปกติ ตื่นตี 3 แล้วก็ตี 4 ตี 5 เมื่อวานตื่นตี 5 ไคอยู่ มื้อนี้ตื่นตี 4 โอ๊ย เซาซะสูซั้นดอก เซาซะ คือแบบว่า มันบ่แม่นว่า เป็นปกติดอก คือแบบ เราเป็นคนที่นอนแซ่บนอนนัว เวลาอยากนอนมาเนี่ย ไผสิเว้ากันก็ซ่าง เราสามารถนอนได้ เราเป็นคนแบบว่า สิเอิ้นว่าคนบ่มีความคิดความอ่านก็ได้นะพี่น้อง <laughs> คนหมากินความคิดเด้อพี่น้อง <laughs> เอาสิว่าซั่น ถ้าคนมีความคิดมันจะคิดมากใช่ไหม แล้วก็นอนไม่หลับใช่ไหม ไอ้เราเวลาหัวถึงหมอนเนี่ยมันจะลงไปเลย มันจะหลับลึกหลับยาว แล้วก็บ่มีเวลาสิมาแบบ โอ๊ย ตื่นขึ้นมาช่วงเที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 บ่มีแล้วพี่น้อง ถ้านอน 4 ทุ่ม หลับยาวจนถึงปวดเยี่ยวตี 3 ตี 4 แล้วพี่น้องเด้อ คันเยี่ยวบ่มาต่อยเฮานี่ เฮาบ่ได้นี่ บ่ได้กินเฮาดอก มึงไม่ได้แอ้มเราหรอก <laughs> เป็นจั่งซั้นท่านผู้ชม เป็นคนแบบว่าหมากินความคิดน่ะ <laughs> คนบ่มีความคิดความอ่านก็สินอนแซ่บนอนนัวนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิว่านอนบ่หลับก็แสดงว่า หนึ่ง เลยการนอนไป คันเฮาก็เลยเที่ยงคืนตี 1 ไป เฮาก็สิเป็นคนนอนยากอยู่ ก็สิมีความคิดแหน่จักหน่อย มันสิเป็นของมันเองพี่น้อง ออโตเมติกเลย มันสิเป็นของมันเลย เนี่ย สอง มีแนวให้คิด สำหรับคนที่นอนบ่หลับเนาะ นั่นล่ะ มีสองอย่างเท่านั้นนะ โชคดีอะ โชคดี โชคดีอยู่ สุขภาพร่างกาย ผู้ลางคนว่า แสดงว่าร่างกายข้างในดี จิตใจดี คิดดี ทำดี หมายความว่า ได้ส่งผลต่อข้างนอก <laughs> ไม่เจ็บไม่ปวด ช่วงนี้ก็สิปวด ปวดตีนนะพี่น้องเนาะ เวลาตื่นยามมื้อเช้ามา เฮาก็สิ เวลาเฮาย่างพื้น เฮาก็สิปวดจักหน่อย มันเป็นธรรมดาล่ะของคนมีอายุเนาะ บางคนใส่รองเท้าธรรมดาย่างก็บ่ได้ ป้าน่ะ ป้าฝรั่งน่ะ ลาวมาบ้านข้อย ลาวว่า นาง ข้อยขอใส่รองเท้าในบ้านแหน่เด้อ ลาวว่า ลาวเจ็บตีน ลาวย่างบ่ได้ ลาวว่า <laughs> เพราะว่าหยังนี่ น้องชายลาวว่าคนไทยนี่เขาสิถือเป็นเรื่องใหญ่เลยเด้ ใส่เกิบในบ้าน <laughs> ประเพณีวัฒนธรรมเขาเจ้า เพิ่นว่า <laughs> ไปเว้าสู่พี่สาวฟัง เออ เออ แล้ว <laughs> ใส่เกิบในบ้านเขาสิถือเป็นเรื่องใหญ่เลยเด้ ประเพณีวัฒนธรรมเขาเจ้าบ่เฮ็ด ว่าซั่น เพิ่นว่า ป้าก็เวลาลาวมาบ้านเฮา ลาวก็เกรงใจเฮา ก็ว่า หมู่เจ้าบ่ต้องถอดเกิบดอก แล้วเขาเจ้าก็ยังเกรงใจเฮาอยู่นะ เพราะว่าน้องชายลาวไปโม้ไปคุยไว้จั่งซี้นะ <laughs> เอ้ย อย่างนี้นะไง อันมาบ้านเฮาก็สิเห็นถอดเกิบใส่ลายอยู่แม่นบ่ <laughs> พวกคนที่มาเยือนก็ได้ อย่ามันเป็นจั่งซั้นเนาะ <laughs> ข้อยขอถอดเกิบนี่เด้อ มาซ้ำเฮา เพราะว่าข้อยย่างมาข้อยเจ็บตีนแล้วว่ะ <laughs> เออ ข้าแต่โฆษณาพี่น้อง ข้าแต่เว้าเลาะซิบก็บ่แล้วเป็นน่ะ เราจะเอางานมาทำที่บ้านนะผู้ชม เสียงแนวกวาดบ้าน อยากจะบอกว่าเมื่อวานผัดกะเพราแซ่บหลายคุณผู้ชม โอ้ย หิว นี่นะคะ วิธีเลาะนะคะ ใส่ใบมีดเนี่ย ยังชุดๆ ไปเลยเหรอ ต้องไปดึงเลาะให้มันเหลี่ยมตา สวกๆ ไปเลยเนี่ย เอาจิ้มจิ้มหม่องเส้นด้ายนี่ แล้วก็ดึง พวดพวดเลย พุ่นน่ะ เห็นบ่ แป๊บเดียว ว่าแต่หาฮูมันได้ <laughs> นะ แป๊บเดียวพี่น้อง อันนี้เฮาลืมเอาซิปมาพี่น้อง ก็แค่เลาะออก เอาขี้ด้ายออกก็พอ แล้วเฮาจะไปเข้าอยู่ร้าน ถ้าไม่มีอะไรทำเราก็จะไปแต่เช้า จะได้งานออกเยอะๆ โอ้ย เสร็จไปหนึ่ง เอาชิปสีชมพูสั่งมา ก็เอาซิปอันนี้กลับขึ้นไปนั่ง จะได้ฮู้ว่าตัวอย่างมันเป็นอีหยัง บ่จั่งซั้นก็เดือดร้อนคนสวย อีหล่า ถ่ายรูปซิปให้แม่แน่ ยาก อีกหนึ่งตัวนะคะ อันนี้ผัวกับเมียคู่นี้ เอามาแล้วรอบหนึ่งคุณผู้ชม เอามาแล้วรอบหนึ่ง หยังวะติ ว่า 50 เหรียญ ก็เลยเอากลับขึ้นไป ดูถูกเขาบ่ แสดงว่าเอาไปเสิร์ชหาไปสู่ร้านแล้ว มันแข็ง เรื่องของเรื่องมันหนานะ มันหนา เฮาก็สิได้ใส่จักรตัวนี้ล่ะว่ะ โอ้ย บ่เฮ็ดได้ดอกนี่ท่านผู้ชม บ่มีผู้เฮ็ดได้ดอกนี่ มีลิ้นอยู่นี่พร้อมนะ นี่ ตัวนี้เฮาก็สิใส่คีนๆ แล้วก็ดึงออกจักหน่อยนะพี่น้องเด้อ คีนแล้วก็สกิปประมาณนิ้วหนึ่งนี่แหละพี่น้อง หรือสิถากเอาก็ได้ ส่วนมากข้อยก็ชอบดึงเด้อพี่น้อง เพราะว่าหยังวะติ เพราะว่าคันเฮาใส่มีดถาก มันสิมีเส้นด้ายน้อยๆ ติดอยู่แหม ขี้คร้าน รำคาญมาดึงออก คันบ่ดึงออกมันก็น่าเกลียดเนาะ เป็นตอเป็นตอจั่งซี้แหม ส่วนมากสกิปไปเนี่ย คีนขึ้น ตัดหม่องละนิ้วหนึ่งเนี่ย แล้วก็ดึงจวด กระด้ายก็สิออกหมดก็โอเคอยู่ คันเอามีดถากๆ ก็สิมาเป็นไอ้น้อยๆ ฝังอยู่น่ะ โอ้ย เคียงหูเคียงตาเด้อพี่น้อง เฮามันคนสั่น ก็สิมาเสียเวลานั่งดึงออก ก็ทุกตุ่มทุกตุ่มอะ น้อยๆ จั่งซี้ จั่งซี้ น้อยๆ จั่งซี้นี่ คันบ่เอาออกมันน่าเกลียดท่านผู้ชม เป็นซั่น 50 เหรียญก็บ่แพงดอก เฮ็ดยาก หนา ว่าแล้วก็บ่ยากหรอกวะ <laughs> โอ้ โอ้ ไปใส่ก็ได้หมดล่ะพี่น้อง ราคา บ่อยากเฮ็ดเขาเจ้าก็บ่เฮ็ด ว่า โอ้ย ซื้อใหม่ซะ เจ้าบางคนว่า โอ้ย Ow-Ti-Sabai-Jai ซื้อ ข้อยก็แนะนำหมู่เจ้าซื้อใหม่เนาะ บ่ต้องมาเฮ็ดดอก <laughs> เฮาก็ขี้คร้านน่ะนะ จั่งซี้นะ เฮาบ่แม่นสิว่าเป็นคนอยากได้เด้อพี่น้องนะ ส่วนบางครั้งคันมันเฮ็ดยาก เฮาก็บ่อยากได้จั่งซี้นะ เสียเวลาเฮา บ่คุ้ม บ่คุ้มค่าเฮ็ดดนประมาณนี้ เฮ็ดยาก ว่านอีหนึ่งเอาสูทเข้ามาเนาะ เป็นคนโพกหัวน่ะ สิเอาอาทิตย์หน้าว่าซั่นว่า อาทิตย์หน้า อีก 2 อาทิตย์ข้างหน้า ว่าให้มาต่อผ้าให้แหน่ว่าซั่นว่า ถ้าเป็นลูกค้าที่เฮารู้จักอะ เฮาสิเฮ็ดให้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นคนแบบเว้ายากน่ะ เว้ายาก พวกขี้ถี่ๆ น่ะ ไปไกลๆ โลด เฮาบ่เฮ็ด เฮาก็เลยบอกว่า โอ๊ย อันนี้เฮ็ดบ่ได้ มันยาก อ่ะ เห็นไหม มันยาก เฮ็ดบ่ได้ดอก มันมีลูกปัด มีเลื่อม ก็บอกไปนะ ทีแรกมันว่ายากหม่องใด มันว่าหม่องเลื่อม หม่องอันนี้แหละ ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ กูฮู้สันดานสูดี ซิกเนเจอร์สูนะมันขึ้นกระดานกูแล้วว่าซั่น <laughs> สูบ่เคยว่าบ่มีปัญหา บ่มีปัญหาอีสิ บ่มีดอก ง่ายๆ บ่มี มีเป็นซิกเนเจอร์เลยท่านผู้ชม เข้าสายเลือดแล้ว พวกแขกขาวนั่น เข้าสายเลือดแล้ว 5 บาทก็ต่อ 2 บาทก็ต่อน่ะ พวกนี้ ลูกค้าเราเลือกได้ท่านผู้ชม ถ้าไหนๆ เราจะช่วย ถ้าพวกที่นิสัยดีแน่นั่นน่ะ แบบว่าเว้ามาถืกข้อ ขอกินบ่ถี่ประมาณนั้นท่านผู้ชม เว้ามาถูกข้อ ขอกินไม่ถี่ ก็หมายถึงถ้าพูดถูกใจให้ฟรีไปเลยประมาณนั้นพี่น้อง ไม่คิดเงินนะประมาณนั้นนะ <laughs> ภาษาอีสานเนี่ยนะ เว้าถืกข้อ ขอกินบ่ถี่ ความดีท่านผู้ชม ความดี ชนะใจคน เราเป็นคนตรงข้าม เขาจะมายัดเยียดให้เรา พูดไม่เพราะใส่เรา ทำโน่นทำนี่ เอ้ย มึงไม่ได้แอมกูหรอก เรายิ่งโมโหไง ถ้าเราบอกว่า เราก็เข้าใจนะว่าเขาอยากจะได้นะ แต่เราบางครั้งเรายุ่ง เราทำงานออกไม่ทันไง นางโมโห มื้อบ่เปิดร้าน เฮาก็ไปเฮ็ดงานแม่นบ่ เฮาก็ขึ้นป้ายเรียบร้อยเด้พี่น้อง มาดึงประตูน่ะ ดึงทั้งดึงทั้งเคาะน่ะ ป้ายเฮาก็ขึ้นแล้วว่าเฮาเปิดมื้ออื่นแม่นบ่ เฮาหยุดไป 2 อาทิตย์ปิดแม่นบ่ มาเคาะเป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 าะ แล้วก็ดึงประตูน่ะ เป็นตาสูนบ่เจ้าว่า เคาะหน้าบ้านแล้วบ่เราไปเคาะหลังบ้านอีกอะ โอ้ย บ่อยากมีเรื่องอะสิ เปิดประตูออกไปไหว้จักบาทอยู่ มันบ่มีดอก มันบ่มีดอก ร้านไหนเขาสิเปิดร้านน่ะสิมาเปิดประตูรับคนน่ะ ถ้าคิดว่าเฮาเป็นเจ้าของร้านสิ เฮาบ่มีเถ้าแก่จั่งซี้นะ มันก็สิว่าเฮาสิออนซอนมันนั่นน่ะ ประมาณนั้นน่ะ บางคนเขาเจ้ามีมารยาท เขาก็ฮู้ว่าเฮาหยุดแม่นบ่ เอาบ่นำโทรเข้ามาพร้อมเด้ โทรพร้อม โทรก็บ่รับแล้วเนาะ เฮาปิดร้าน เฮาปิดร้านเนาะ ไผสิไปรับ นี่แหละเขาบอกได้คืบจะเอาศอก บางครั้งก็เฮ็ดดีนำคนก็บ่ได้นะ บ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่หนึ่งหาก่อนนี่มาเคาะวันจันทร์ มาเคาะวันจันทร์ เฮาปิดร้านแม่นบ่ เฮาปิดร้านวันอาทิตย์กับวันจันทร์แม่นบ่ โอ้ย รำคาญก็เปิดประตูออกไปซะแล้วท่านผู้ชม เออ เธอเห็นป้ายบ่นี่ ก็ว่าจั่งซี้แล้ว ฉันสิเอาผ้ามาตัดขากางเกง กลับมาใหม่เด้อ มื้ออื่นค่อยเปิด ก็ว่าจั่งซี้แล้ว Sorry พะนะว่า เป็นคน มันเป็นคนอีหยัง เป็นคนทางอีหยัง ทางยุโรปพุ้นน่ะ เบิ่งทรงน่ะ เว้าบ่ชัดน่ะ เว้าคือเพิ่นเว้าชัดนะ <laughs> เว้าบ่ชัดน่ะ ต่างด้าวน่ะ ประมาณมันเป็นต่างด้าวน่ะ โอเค ท่านผู้ชม พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้อง บ๊ายบาย ปุ้นๆ